ละครชีวิตรัก ตอนรักต้องอ้วน ตอนอวสาน จากความเดิมตอนที่แล้ว ใบหม่อนน้อยใจเตวิทจึงหนีไปสิงคโปร์แล้วเกิดอาการแพ้ท้อง เช่นเดียวกับสาวิกาที่ตั้งท้องกับเรวัตอย่างไม่ตั้งใจ ใบหม่อนกลับมาที่เมืองไทยและหนีหน้าเตวิทมาขออยู่กับยายถมทอง ไอ้เตวิทหลานฉัน มันทำกับเธอขนาดนั้นเลยเหรอใบหม่อน น้อย ไอ้หลานไม่รักดี ทิ้งลูกทิ้งเมียไปกับผู้หญิงคนอื่น มันน่าเจ็บใจนัก ช่างเขาเถอะค่ะคุณยาย แต่ใบหม่อนไม่รู้จะไปหลบเขาที่ไหน หม่อนขออยู่ที่นี่ด้วยคนได้ไหมคะ ได้สิ ทำไมจะไม่ได้ล่ะ เธอก็เหมือนหลานฉัน เด็กในท้องของเธอก็เหลนฉัน พ่อมันไม่เลี้ยง ฉันนี่แหละจะเลี้ยงเอง ขอบคุณนะคะคุณยาย หม่อนยังไม่อยากบอกใครว่าหม่อนท้อง กับแม่ของหม่อน หม่อนก็ยังไม่กล้าบอก กลัวว่าเตวิทจะรู้ หม่อนไม่อยากให้เขารู้ หม่อนกลัวค่ะ กลัวว่าเขาจะไม่แย่งลูกไปจากหม่อน อย่าเพิ่งคิดอะไรไปไกลเลย รอดูเจ้าเตมันก่อนดีกว่า บางทีเรื่องมันอาจจะไม่ได้ร้ายแรงขนาดนั้นก็ได้นะ ยายถมทองบอกขึ้นอย่างคนที่อาบน้ำร้อนมาก่อน และมองใบหม่อนอย่างสงสาร แต่วิทย์เขาไม่เคยรักหม่อนหรอกค่ะ ที่เราต้องแต่งงานกัน ก็เพราะพ่อเขาบังคับ พอเขาได้ตัวหม่อนสมใจแล้ว เขาก็ไปอยู่กับสาวิกา ผู้หญิงที่เขารัก เอาละเอาละช่างเถอะ คิดไปก็ไม่สบายใจเปล่าๆป่ะ ขึ้นไปพักผ่อนให้สบายก่อน เดี๋ยวยายจะทำอะไรอร่อยๆให้กินนะ ทางด้านเตวิทเขาออกตามหาใบหม่อนนานเป็นเดือน หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ ไม่ว่าจะถามพ่อ ถามแม่เลี้ยง ถามแมว ถามเด็กในร้านเสื้อ ก็ไม่มีใครบอกว่าใบหม่อนไปที่ไหน คนที่อยากเจอก็ไม่เจอ คนที่ไม่อยากเจอก็เจออยู่ตลอด นั่นก็คือสาวิกา เตขาไม่คิดว่าจะเจอเตที่นี่ หายหน้าหายตาไปหลายวัน ทั้งที่สาบอกว่าไม่สบาย ก็ไม่เคยไปเยี่ยมเลยนะ ก็แม่ของสากลับมาแล้วไม่ใช่หรอ แม่ก็ไม่เหมือนเต สาอยากอยู่กับเต เรายุ่งๆน่ะ ทำไมคะ ได้ข่าวว่าตามหาใบหม่อนอยู่หรอ ใช่ ไม่รู้ว่าใบหม่อนหายไปไหน เราตามหาจนแทบพลิกแผ่นดินแล้วก็ไม่เจอเลย ไม่ต้องไปตามหรอกค่ะ เพราะใบหม่อนเขาไปต่างประเทศ ไปต่างประเทศเหรอ สารู้ได้ยังไงอะ ใช่ค่ะ สารู้ ทำไมจะไม่รู้ เพราะว่าเขาไปกับเรวัต เขาสองคนหนีไปด้วยกัน ไม่เชื่อ สามีหลักฐาน สาวิกาเอารูปถ่ายของเรวัตกับผู้หญิงรูปร่างคล้ายใบหม่อน แต่เห็นเฉพาะข้างหลัง ให้เตวิทดู เตวิทไม่ได้นึกตริตองอะไร ด้วยความหึงหวง จึงผิดหวังและเสียใจมาก เลิกตามหาใบหม่อนตั้งแต่นั้นมา หลังจากนั้นสาวิกาก็ตัดสินใจทำแท้ง เพราะไม่อยากมีลูกกับเรวัต หากเธอเป็นสาวโสด เตวิทที่กำลังอกหักจากใบหม่อนจะต้องกลับมาหาเธอ หญิงสาวนั่งรอคิวด้วยใจสั่นๆ ทั้งกล้า ทั้งกลัว เธอวางมือมาบนท้องแล้วบอกกับลูก แม่ขอโทษนะลูก แต่แม่ปล่อยให้ลูกเกิดมาไม่ได้จริงๆ พ่อของลูกจะต้องเป็นเตวิทเท่านั้น ไม่ใช่ผู้ชายอย่างเรวัต แล้วลูกค่อยกลับมาเกิดกับแม่ใหม่นะ คิวต่อไป คุณสาวิกา พรหมมี เชิญค่ะ ได้ค่ะ สาวิกาสูดลมหายใจเข้าปอด แล้วตัดสินใจเข้าห้องไป แต่น้ำตายังไหลไปตลอดทาง ด้านเรวัตตามหาสาวิกา เขาไม่เจอเธอมาเป็นอาทิตย์แล้ว ตั้งแต่รู้ว่าเธอท้อง เขาก็กินไม่ได้ นอนไม่หลับ เขาตามหาเธอไปทุกที่ จนไปเจอเพื่อนบ้านของเธอเข้า คุณป้าครับ สาวิกายังไม่กลับมาบ้านอีกเหรอครับ ผมมาทีไรก็ไม่เจอ เมื่อวานมาดึกๆนะ วันนี้เห็นออกไปแต่เช้า ท่าทางแปลกๆ ร้องไห้ด้วยนะ ร้องไห้อย่างกับมีคนตาย สภาพก็โทรมๆ อะไรนะครับ ร้องไห้เหมือนมีคนตายเหรอ เรวัตตกใจ เขาสังหรณ์ใจว่าสาวิกาจะทำอะไรไม่ดี จึงขับรถหาไปรอบๆ จนเจอรถของสาวิกาจอดอยู่หน้าคลินิกแห่งหนึ่งโดยบังเอิญ นั่นรถสาวิกานี่ เรวัตรีบมาที่คลินิก พอเห็นว่าเป็นคลินิกสภาพเก่าโทรม ก็รู้ทันทีว่าหญิงสาวต้องมาทำแท้งแน่ เขาจึงโทรเรียกตำรวจ ทำให้สาวิกาที่กำลังนอนทำแท้งอยู่ตกใจ โชคดีที่เรวัตไปทัน จึงช่วยชีวิตเธอและลูกเอาไว้ได้ ส่วนเตวิทโหมทำงานอย่างหนักเพราะอยากลืมใบหม่อน หนวดเคราไม่โกนผมไม่ตัดจนสภาพดูไม่ได้จนพ่อของเขากับแม่ของใบหม่อนทนไม่ได้ทั้งคู่เองก็เพิ่งรู้ว่าใบหม่อนไปอยู่กับยายถมทอง แต่จะบอกเตวิทก็กลัวว่าใบหม่อนจะโกรธ เอายังไงดีคุณจะบอกคุณเตวิทดีไหมคะถ้าไม่บอกเขาต้องกลายเป็นฤาษีไปก่อนแน่ แล้วใบหม่อนล่ะ ถ้าเราบอกแล้วใบหม่อนโกรธไม่หอบหลานเราหนีไปที่อื่นหรือ โอ๊ยฉันกลุ้มไปหมดแล้วทำไมไม่เลิกทะเลาะกันสักทีก็ไม่รู้คู่นี้บทจะดีกันทีไรก็ทะเลาะกันใหม่ทุกที นั่นสินี่ถ้ายายสาวิกาแต่งงานมีแฟนใหม่ไปนะทุกอย่างก็คงจะดีกว่านี้ พี่พัดถอนหายใจ หาทางช่วยลูกชาย ส่วนสาวิกาหลังผ่านเหตุการณ์ร้ายมาในวันนั้นก็เสียใจมากที่เกือบทำให้ลูกในท้องต้องตาย หญิงสาวกอดเรวัตแล้วร้องไห้ ฉันขอโทษฉันไม่ได้ตั้งใจ ไม่เป็นไรหรอก ผมรู้ว่าคุณไม่อยากท้องกับผม แต่ในเมื่อเขาได้เกิดมาแล้วผมก็อยากจะรับผิดชอบ รับผิดชอบ หมายความว่ายังไงคะ แต่งงานกับผมนะสาวิกา ฮะ คุณพูดจริงเหรอเรวัต พูดจริงสิ ไหนๆเราก็มีลูกด้วยกันแล้ว ผมอาจจะไม่ได้รักคุณตอนนี้แต่ถ้าเราอยู่ด้วยกันไปช่วยกันเลี้ยงลูกผมว่าผมต้องรักคุณได้แน่ แต่ว่า อย่าไปสนใจเตวิทเลยนะ ยังไงเขาก็ไม่มีทางรักคุณหรอกคุณก็เห็นสายตาเขานี่ว่าเขารักใบหม่อนแล้วใบหม่อนก็รักเขา ก็ได้ค่ะฉันจะแต่งงานกับคุณเพื่อลูก แล้วก็เพื่อตัวฉันเอง เมื่อตกลงแต่งงานกันแล้วสาวิกากับเรวัตก็เอาการ์ดไปแจกให้เตวิท เตวิทเห็นหน้าเรวัตก็ประชด นี่ถึงขั้นเอาการ์ดมาแจกเลยเหรอ ใบหม่อนไปไหนแล้วล่ะทำไมไม่มาด้วยกัน ตายจริง นี่คุณยังตามหาใบหม่อนไม่เจออีกเหรอคะเต้ ก็สาไม่ใช่เหรอ ที่บอกว่าเขาหนีไปกับเรวัตน่ะ อุ๊ยตายแล้ว สาขอโทษสามัวแต่ยุ่งเรื่องของตัวเองคือจริงๆแล้วใบหม่อนกับเรวัตเขาไม่ได้ไปด้วยกันหรอกค่ะรูปนั่นน่ะสาจ้างคนไปอยู่กับเรวัตเองสาลืมสาว่าจะบอกเตก็ยุ่งเรื่องจัดงานแต่งงานของสา อะไรนะ เตวิทตกใจรีบร้อนออกไปแต่ไม่วายหันมาคาดโทษฝากไว้ก่อนนะเธอสองคนน่ะ ชายหนุ่มไปถามพ่อ คาดคั้นเอาคำตอบจนรู้ว่าใบหม่อนอยู่ที่ไหนก็รีบตามไปที่บ้านของยายถมทอง แต่ยายถมทองไม่ยอมให้ขึ้นบ้าน กลับไปซะ ไอ้หลานไม่รักดี โธ่ยาย ผมรักใบหม่อน ปล่อยเมียผมมาเดี๋ยวนี้นะ ใบหม่อนฉันรักเธอ ใบหม่อนฉันรักเธอได้ยินหรือเปล่า ไปตายซะ ฉันไม่ต้องการคุณ ลูกคนเดียวฉันเลี้ยงได้ ฉันไม่ยอมหรอก ฉันรักเธอ สาวิกากับฉันไม่เคยมีอะไรกัน แล้วเขาก็กำลังจะแต่งงานแล้วด้วย อย่าไปฟังมันใบหม่อน รำคาญหู หลานเลวๆ ฉันยิงมันทิ้งดีกว่า ยายถมทองบอกแล้วจะเดินไปหยิบปืน ทำให้ใบหม่อนตกใจมาก เตวิทจึงท้าขึ้น เอาเลย ผมยอมตาย ถ้ามันทำให้หม่อนเชื่อใจผมได้ ดี งั้นฉันจะยิงแกเดี๋ยวนี้ล่ะ ท้าดีนัก ยายถมทองทำท่าจะยิงจริงๆ ใบหม่อนตกใจมาก รีบวิ่งเข้าไปกอดเตวิท อย่านะคะคุณยาย ถอยไปนะใบหม่อน เธอไม่ได้รักมันไม่ใช่เหรอ ไม่ได้รักก็ถอย ฉันจะยิง ไม่ค่ะ หม่อนรักเขา หม่อนรักเตวิท อย่ายิงนะคะคุณยาย หม่อนกับลูกต้องการเขา ยายถมทองที่แกล้งจะยิงหลานหัวเราะขึ้น แล้วเดินหนีออกไป ปล่อยให้ทั้งคู่ปรับความเข้าใจกัน ใบหม่อน เธอรักฉันจริงๆใช่ไหม เปล่า ฉันแค่กลัวคุณยายจะยิงคุณ ไม่สนล่ะ เธอบอกว่ารักฉันแล้ว รักแล้วก็รักเลย ห้ามเปลี่ยนใจอีก คุณไม่ต้องมายุ่งกับฉัน ไปอยู่กับสาวิกาเลยไป โธ่ ฉันจะยุ่งกับเมียคนอื่นทำไมล่ะ เมียฉัน ลูกฉัน ยืนอยู่ตรงหน้าทั้งคน สาวิกาเขากำลังจะแต่งงานกับเรวัต เขาท้องกับเรวัต รู้หรือเปล่า อ๋อ เพราะแบบนี้สิ คุณถึงมาง้อฉัน บ้าเหรอ ใครว่าล่ะ ฉันตามหาเธอแทบพลิกแผ่นดินหนี ไม่เชื่อ ก็ถามยายแมวดูสิ นี่ ดูสภาพฉันสิเนี่ย เหมือนฤาษีก็ไม่ปาน เรื่องของคุณสิ ฉันรักเธอนะ รักมาก รักยิ่งกว่าชีวิตฉันอีก เธอไม่เห็นเหรอ ว่าฉันยอมตายเพื่อเธออะ เตวิทดึงใบหม่อนมากอดและจูบ หญิงสาวตกใจมาก กลัวว่าคนอื่นๆจะมาเห็น แต่เตวิทไม่ยอมปล่อย ต่อไปนี้ ฉันจะไม่ยอมปล่อยเธอไปไหนอีกแล้ว ใบหม่อน ฉันรักเธอ หญิงสาวยิ้มเขินๆเพราะตัวเองก็รักเขาสุดหัวใจ เธอยอมให้เขากอดและจูบเพราะไม่อยากให้ลูกกำพร้าพ่ออีกแล้ว ฉันก็รักคุณเตวิท ไม่ว่าจะผ่านไปนานแค่ไหนผ่านอุปสรรคกันมากมายอย่างไรแต่หัวใจของใบหม่อนไม่เคยเปลี่ยนแปลง จบไปแล้วนะคะสำหรับรักต้องอ้วนค่ะถ้าน้องๆคนไหนดูตั้งแต่ อี พี แรกจนถึง อี พี สิบสอง อย่าลืมคอมเมนต์บอกให้พี่ตั๊กดีใจด้วยนะคะเดี๋ยวเรื่องหน้าจะเป็นเรื่องอะไรต่อไปนั้นกดติดตามไว้แล้วมาลุ้นกันค่ะคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
A few moments later.